อันนี้ Beaver Bear หมีบีเวอร์ รับรองว่าดัง รับรองว่าดัง
ให้เขาพูดภาษาไทยให้รู้เรื่องก่อนไหมอะ
อันนี้เป็นคุณสมบัตินะครับ เราอย่าไปดูถูกเขา เพราะว่าการที่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้เนี่ย ไม่ชัดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าเขาไม่ควรจะอยู่ในประเทศไทยต่อไป แล้วเขาจะต้องไปโตที่ต่างประเทศ ผมแนะนำเลย เขาจะต้องไปโตที่ขั้วโลกใต้ แล้วรัสเซียมันน่าจะอยู่ขั้วโลกเหนือ แต่เขาต้องไปโตขั้วโลกใต้อยู่สักพักหนึ่งก่อน นะครับ เพราะว่าแม่น็อกกับพ่อน็อกเขาอยู่ทางใต้เขาเลยชินไงเขาเลยอินว่าเฮ้ยทุกอย่างมันต้องไปใต้หมด
ปีนี้ทิศใต้เป็นทิศดี เขาก็เลยจะไปอยู่ขั้วโลกใต้
ใช่ เพราะเขามาจากมาทางใต้ไงพ่อน็อกพ่อน็อกเออแม่น็อกเขาเป็นคนใต้
ทุกวันนี้เขาก็ยังไลฟ์กันอยู่เนาะ
ใช่เขาเขาก็พอ คือพอเราทำแล้วมันปังใช่ไหมฮะ ช่วงหนึ่งผมไปออกโหนกระแสออกอะไรเงี้ยอ่าพี่หนุ่มทำเรื่องนี้อ่าดังเขาก็เลย คือคือเหมือนกับเป็น เป็นอาการพวก เอ่อตาร้อนอ่ะคอยคอยส่องตาแม่นอกดูดีจะเห็นแบบประกายแดงๆเหมือนมีไฟติดอยู่ข้างในอ่ะตาร้อนไงเป็นตาเลเซอร์ร้อนๆเผาผลาญเผาผลาญ มีความร้อนผ้าเผาผ้าเผาอยู่ในตาเขาไงเวลาใครทำอะไร success เนี่ยเขาก็จะทำตามแต่เขาจะทำให้ success เขาก็จะใช้วิธีด้อยค่าคนอื่นเขา ใช่ไหมพอเราคุยกันแล้วตอนนั้นโหเรตติ้งกระฉูดเลยจำได้ไหมช่วงที่เราคุยเรื่องน้องน้องไหนเนี่ยนะครับ ก็เรตติ้งกระฉูดคนมาดูกันโอ้โหเอาไปทำยูทง YouTube กันแบบเร็วมากเลย real time แบบแปะตัดพูดจบปุ๊บขึ้นเลยโอ้โหเร็วมากเขาก็อิจฉาตาร้อนเขาก็ทำบ้างนะครับจะเล่านิทานบ้างอะไรบ้างแต่เล่ายิ่งเล่ายิ่งเข้าตัว อะไรก็ไม่รู้คือจินตนาการเขาไม่ถึงหรอกเพราะว่า เขาไม่รู้หรอกว่าเราเรามันเพี้ยนระดับไหนเนี่ยเขาจะมาเพี้ยนตามเราไม่ได้หรอก นั่นสุดท้าย Professor X จะตามหาเข้ามาคุมพลังโอ้
พี่พี่อี้ แล้ว
Professor X นะครับชาวชาวเซเวียใช่ไหมฮะ
แล้วแล้วลูก แล้วลูกเขาจะได้เรียนต่อไหมเนี่ยสงสารน่ะ
ตอนนี้เห็นว่าโรงเรียนที่สุราษฎร์ทั้งทั้งจังหวัดเนี่ย ไม่กล้ารับเขาแล้วอ่ะเพราะว่าคือกลัวกลัวกลัวแม่เขาเนี่ยจะไปป่วนโรงเรียนไง
อ่าอ่าอ่าใช่
คือลูกตอนนี้สมาคมผมได้ยินจากเพื่อนที่อยู่ในสมาคมผู้เมื่อก่อนผมเป็นอุปนายกสมาคมผู้ปกครองแห่งหนึ่งนะผมก็มีพรรคพวกเป็นเอ่อเป็นอุปนายกเป็นอะไรพวกนี้สมาคมต่างๆเขาบอกว่าตอนนี้เขาประชุมกันแล้ว ประชุมกันแล้วว่าเขาจะไม่เอา เพราะว่าลำพังเด็กก็ไม่เท่าไหร่ แต่แม่เนี่ยคือกลัวจะมีมาแล้วมีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าชอบเอาเอาคนในโรงเรียนเอาเรื่องในโรงเรียนไปเมาส์ ให้คนอื่นข้างนอกโรงเรียนฟังแล้วก็ทำให้มันเสียหายคือเขากลัวไง ว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เรียนโรงเรียนเดียวกับน้องไหน ลูกเนี่ยทำให้ลูกเขาอับอายขายขี้หน้าไงคือมันไม่คุ้มไง ได้ไม่คุ้มเสียไงเอาเด็กคนหนึ่งที่มีปัญหาเข้ามาเงี้ยแล้วมันทำให้ เอ่อครอบครัวเขาอะคือเขาเอาเด็กคนเนี้ยที่มาบวกกับ ครอบครัวที่มีปัญหาเข้ามาด้วยไง มันทำให้โรงเรียนนั้นๆอะที่มันควรจะไปในทางที่ดีอะ มันกลายเป็นแบบ เออตะกี้ใครพูดถึงศาสตราจารย์เอ็กซ์นะดีมากเลยทำให้ผมนึกถึงโรงโรงเรียนของผู้ที่มีพลังวิเศษอะโรงเรียนของพวกกลายพันธุ์อะจริงๆเรื่องนี้น่าคิดนะ อันนี้ก็เป็นฐานความเชื่อนะที่สังคมเราควรจะต้องสร้างนะครับ เพราะว่าเราอะ เราเนี่ยเป็นประเทศที่สายมู เราควรจะต้องทำโรงเรียนสำหรับสอนสายมู สายวิทยาเอ่อสายไสยศาสตร์ สายสายอะไรเงี้ยคณะเวทมนต์ อะไรเงี้ยหลักสูตรเวทมนต์ต่างๆเนี่ยเราต้องมา อันนี้ที่เคยพูดไปแล้วแหละว่าถ้าทำได้จริงๆอ่ะผมว่าเขาน่าจะไปเป็นไปตั้งโรงเรียนไปตั้งหลักสูตรของตัวเองนะครับ
ใครจะเป็นผอหลักสูตรอ่ะ
ที่ลูกก้าวร้าวไม่ต้องดูที่ไหน เพราะดูแม่แบบไหนแบบนั้นใช่ครับ ลูกก้าวร้าวเพราะแม่เลย คุณพอลล่า ติ๊กต็อกนะครับ
ใครจะเป็นผอหลักสูตรอ่ะพี่
อืม ผมว่าตัวน้องไหนเนี่ยเขาเป็นผอหลักสูตร ชงเองเรียนเอง แล้วก็สอนเอง แล้วก็ได้ปริญญาเองนะครับ
เป็นศาสตราจารย์ด้วย
น้องมีความรู้เท่าผอนี่ไงใช่ครับ ที่คุณสบายทริปใช่ไหมฮะ ขออภัย บอกว่าเป็นเพราะทนวยบอกว่าน้องเขามีความรู้เท่าผอใช่ครับ X-Men X-Men ก่อนก็ดูนะตอนเด็กๆผมก็ชอบมาก ปล่อยแสงสีทอง น้องไหนถ้าจะใส่หมวกของชาวเซเวียเขาหมวกอะไรนะ เอ่อ อะไรโบโบนะ พาเดี๋ยวกันนะเซเลโบเซเลบอลใช่ไหม หมวกที่ที่ที่ชาวเซเวียใส่ชื่ออะไรนะฮะ เออมันมี placebo ไม่ใช่นะ placebo effect เอ่อ จำไม่ได้ละ นี่มีคนส่งมาให้แล้ว เซเลโบใช่เซเลโบ เซเลโบเนี่ยผมเข้าใจว่า ก็ไว้สำหรับควบคุมพลังจิตเนาะชาวเซเวียนี่ จะเป็นเพื่อนกับอีกคนหนึ่งอ่ะที่เป็น แมกนิโตแมกนิโตก็จะใส่หมวกในการควบคุมโลหะเขาเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ตอนหลังเขาก็ แยกความคิดกัน แล้วก็ไปตั้ง แนวทางของตัวเองขึ้นมาใหม่ อ๋อ ชาวเซเวียบอกว่า ตัวเองต้องอยู่ใต้กติกาของสังคม ก็เลยให้มีการเรียนมีการจัดระเบียบ แต่ว่าแมกนิโตเนี่ยคิดว่าไม่จำเป็น เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนจะสูญเสียแม่เข้าไปในสงครามโลกหรืออะไรเงี้ยทำให้เขาโกรธแค้น โกรธแค้นสังคม นะครับก็เลยมาลงที่ลูก ก็คือลูกเอาตัวเขาเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่ เอ่อ กลายเป็นใช้พลังในด้านที่ต้องการยึดครองโลก ก็ไม่แน่นะวันหนึ่งเราอาจจะมี มันเคยมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งอ่ะ ผมว่าหลายคนอาจจะเคยรู้จักแต่ว่าหลายคนอาจจะ เอ่อชื่อภาษาอังกฤษคือ twentieth Century Boy อะครับ ที่พระเอกตัวเอกมันเนี่ย คือเป็นเด็ก เด็กประถมอ่ะใครเคยอ่านช่วย เอ่อช่วยยกมือหน่อย <laughs> คือตัวเอกเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นเออไม่ใช่เด็กวัยรุ่นเด็กประถมกลุ่มหนึ่งนะครับที่มักจะ รวมกลุ่มกันเล่น แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เขาเล่นเนี่ยตอนที่เขาโตขึ้นในภายหลังเนี่ยมันเป็นจริงตามนั้นแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยที่มันมีประเด็นก็คือว่า มันมีคนมันมีเหมือนกับว่าการการยกให้เพื่อนคนหนึ่งอ่ะ เป็นเหมือนกับประธานาธิบดีโลกนะครับ จะเรียกว่าเจ้าโลกก็ได้คือเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดอ่ะ แล้วก็ตอนหลังอ่ะพอพระเอกโตขึ้นอ่ะมันดันมีคนที่เป็นอย่างนั้นจริงๆจนทำให้พระเอกเนี่ยหวนกลับไปคิดถึงตอนที่เราเล่นกันตอนเด็กๆอ่ะว่ามันมีฉากไหนบ้างที่เราเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ววันหนึ่งข้างหน้าครับ เราอาจจะมีประธานาธิบดีโลกชื่อน้องไหนก็ได้ครับซึ่งมาจากประเทศไทย อะไรก็ใดๆก็เกิดขึ้นได้นะถ้าเขาทำสำเร็จเนี่ยเขาอาจจะเชื่อมจิตของทุกคนในโลกนี้ ไว้ที่เขาคนเดียวก็ได้มันเหมือนมีหนังเรื่องไอ้นี้ด้วยครับถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Kingsman นะครับ ถ้าใครเคยดู Kingsman ภาคแรกนะครับที่ตัวร้ายชื่อวาเลนไทน์ครับ วาเลนไทน์แล้วก็จะเอาซิมการ์ดไปปล่อยให้คนทั่วโลกได้ใช้ฟรี แล้วในซิมการ์ดเนี่ยมันจะเหมือนกับบรรจุเออ ผมจำไม่ได้แล้วแหละว่ามันเรียกว่าเหมือนกับเป็นมันจะมีเวลาในการที่จะระเบิดอ่ะเพื่อจะกำจัดมนุษย์โลกลงอะไรเงี้ยครับ เขาก็อาจจะต้องการสื่อถึงว่าในอนาคตเนี่ยการที่ใช้ เทคโนโลยีมากๆหรือ smart device มากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เราหัวระเบิดได้ ผมคิดว่าน้องไหนเนี่ยสุดท้ายถ้าเขาไปเจอปูตินเนี่ยเขาจะถูกพัฒนาไปเป็นปรมาณู เป็นอาวุธอาวุธชนิดใหม่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอ่อองค์การ นาซาก็ดีองค์การของจีนก็ดีเนี่ยได้มีการพัฒนา เรียกว่าขีดความสามารถในระดับ Space War ก็คือการวิเคราะห์ไปว่าถ้าหากว่ามีการต่อสู้ในอวกาศเนี่ยมันจะต้องใช้ วิธีไหนบ้างนะครับ แล้วก็ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Space War คือกลไกในการที่จะ เอาอาวุธ อะไรไปถล่มในชั้นอวกาศแล้วนะแล้วนะครับหรือแม้แต่การตัดสัญญาณ ดาวเทียมที่กำลังส่งสะท้อนกลับมาไปกลับ เพราะฉะนั้นน้องไหนเนี่ยอาจจะกลายเป็นหนึ่งในอาวุธ ทำลายล้าง ประสิทธิภาพสูงของปูติน ในการที่จะใช้พลังเชื่อมจิตของเขาไป เอ่อใส่ในหมวกซิลิโบนะครับ แล้วก็ ไปเชื่อมกับผู้นำโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคามาลาฮาริสนะครับ ในอนาคตถ้าใครได้เป็นประธานาธิบดี อเมริกาก็จะถูกเชื่อมไปนะครับ นี่ รัสเซียกำลังติดต่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว ผมว่าเอามนุษย์ต่างดาวไปเนี่ยนะครับ ไม่ต้องหาดาวที่ไหนนะครับ เอามนุษย์ต่างดาวแถวโรฮิงญาแถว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 นั้นน่ะ เอาไปวิจัยอาจจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่างก็ได้ ถ้าเอาเอาไปหมดเลยนะครับ เอาแม่นอกป้านอกธนวย แล้วก็นารูสวรรค์เอาไปเอาไปทั้งหมดเลยนะครับ อย่าให้เหลือในประเทศไทยนะครับ เราจะได้ไปเที่ยว สุราษฎร์ธานีกันได้อย่างสุขสบายใจ
พี่อี้วิเคราะห์หน่อยว่าทำไมทนวยถึงอยู่ๆ เดี๋ยวนี้ติดไลฟ์สดมากเลยอ่ะ
คือ คนเราเนี่ย ไม่รู้นะ ถ้าเป็นคนปกติเนี่ย เวลาโดนคอมเมนต์ด่าแรงๆ หรือว่าด่าบ่อยๆ เนี่ย จิตใจมันก็จะตกและก็ไม่อยากจะคุยกับใครใช่ไหมแต่ธนวยเนี่ยเหมือนกับเป็นมาโซคิสครับ เป็นอาการป่วยทางจิตอย่างหนึ่งที่ชอบให้คน ลงมือกับตัวเองอะโซ่แส้กุญแจมือน้ำตาเทียน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเขาเจ็บปวดเขาจะซึมซับซึมซับความสุขจากความเจ็บปวดอะ เออ เราคนปกติเรานึกไม่ออกหรอก เวลายิ่งโดนอ่ะมันยิ่งแบบโอ้ยเอาอีก เอาอีก มันเหลือเกิน อย่าหยุด อย่าหยุดอะไรเงี้ย เวลาคนไปคอมเมนต์ด่าเขาเงี้ยเขาจะบอกว่าโอ้เรื่องนี้เรื่องเล็ก ผมโดนอะไรมาเยอะแล้ว เอาอีก เอาอีก แล้วเขาก็ไลฟ์กวนตีนไปเรื่อยๆ แล้วคนก็ด่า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  เขาก็ฟินแบบนั้นอ่ะ เออ มันก็ฟิน คือเราคนปกติเราไม่มีทางรู้และไม่มีทางเข้าใจ มนุษย์พันธุ์พิเศษแบบนี้ได้อะที่มันกลายพันธุ์แล้วอะเออกลายไปหลายพันธุ์เลยอะ บางทีก็ กลายพันธุ์เป็นอะไรอะ พิทบูลเทเรีย บางทีก็กลายพันธุ์เป็นแบบ บางแก้ว บางทีก็กลายเป็นพันธุ์แบบ พันทางหรือว่า พันธุ์ on the ไม่ใช่ on the rock นะ on the road นะ อะไรเงี้ยครับ กลายไปหลายพันธุ์นะนี้มันก็ทำให้เราลำบากใจที่จะสื่อสารกับเขา เออ
สงสารหมา
<laughs> น่าสงสารหมา เสียหมาหมด ก็ประมาณนี้ แต่เหนื่อยนะ บางทีผมว่าเป็นเขาเนี่ย ผมยังไม่นึกไม่ออกเลยว่า คนเขามีเพื่อนบ้างไหม มีคนคอยเตือนเขาบ้างไหม เขา เคยแบบ อ่านมีไลน์กลุ่มบ้างไหม เคยอ่านไลน์กลุ่มบ้างไหมว่าเรื่องเขาไปถึงไหนแล้ว เคยมีใครสักคนหนึ่งเตือนสติเขาด้วยความหวังดีไหม หรือว่ามีแต่คนอวยเขาอย่างเดียวว่าธนวย ธนวยทำต่ออะไรเงี้ย แสดงว่าเขาไม่มีเกิดมาไม่มีกัลยาณมิตรเลยเหรออะไรเงี้ย เออทำให้แบบ ทุกคนรอบข้างเขาเนี่ย เอาเอาหาเรื่องกับเขาอย่างเดียวอะไรเงี้ย
มีคนวิเคราะห์ว่าธนวยไลฟ์เพราะว่าอยากหาเงินแทนการรับบริจาคเพราะไม่มีใครบริจาคให้
ก็ ที่เราเคยพูดกันอะว่าตอนนั้นมีคนมาเปิดเผยว่าเขาบริจาคให้ทนวยอะ จุดเก้าเก้าสตางค์ แล้วคุณแพรรี่หรือใครบอกบริจาคสองบาท แล้วตอนแรกคุณแพรรี่บอกบริจาคเก้าเท่าไหร่เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมว่าโหทำไมใจกว้างจังเลยอ่ะเขาบอกว่าบริจาคไปช่วยหมาดีกว่าอะไรเงี้ยครับ เออแล้วเขาก็บอกว่าการที่เขาเปิดรับบริจาคเนี่ยมันไม่ได้ต้องการเงินอย่างเดียวแต่มันต้องการความมั่นใจหรือความแบบ เอ่อตัวเลขที่มันเป็นรูปธรรมอ่ะมันจะสะท้อนถึงความนิยมในตัวตนเขาจริงๆอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยบอกเออดีถ้างั้นเนี่ยถ้าเขาได้เยอะเนี่ย เราก็จะได้รู้กันเลยเพราะมันจะเป็นรูปธรรมที่สุดว่าใครเนี่ย เออคือไม่ใช่ใครหรอกเอ่อ ปริมาณการสัตความศรัทธาเขาที่วัดจากตัวเงินเนี่ยมันเท่าไหร่ คือเปิดให้เขาบอกเปิดตัวเลขมาเลยจะได้รู้ไงว่าคนศรัทธาเขาเป็นล้านเลยนะ
อืม
ให้เขาเปิดตัวเลขมาปรากฏว่าท้ายังไงเขาก็ไม่เปิดตัวเลข ถามเท่าไหร่ก็ไม่เปิดตัวเลขเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าคงไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินหกร้อยห้าสิบบาท
ตัวโดนภาษีเหรอ
นะครับเพราะรวมๆทั้งประเทศแล้วเปิดบริจาคเนี่ย นะทนวยคงจะจะมีคนศรัทธาประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ
หกร้อยกว่าบาทนี่คือ
เท่าที่ผมพยายามรวบรวมนะ แต่คนคนบริจาคให้ทนวยเยอะมากแต่รวมๆกันแล้วเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยหกร้อยกว่าบาทเพราะว่าบางคนบริจาคส่วนใหญ่ไม่เต็มบาทไม่ถึงบาทนะครับบริจาคเก้าสิบเก้าตังค์ยี่สิบห้าตังค์ไม่เต็มบาททั้งนั้นเลยครับเพราะว่ามันก็บอกว่าเนี่ยคือความรักที่เป็นรูปธรรมที่ทนวยได้รับจากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับไม่เต็มบาท
หรือว่าเขาคิดว่าเขามี เอฟ ซี พี่เขาเลยเขาเลยไลฟ์
ก็แน่นอนนะครับคือบางทีเขาก็ต้องคิดว่าเอ่อคนที่รักเขาก็มี นะครับโดยปกติเราก็จะต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเนาะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อแต่ว่า ของเขาเนี่ยไม่ต้องเจียมเลยครับเพราะว่า คนรักแทบจะไม่มีเหลือสักหนังเลยครับไม่มีสักผืนหนัง หนังเล็บอะครับยังมีเป็นไปได้หนังเล็บตอนที่ตัดออกไปแล้วครับเป็นหนังกำพร้าที่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เนี่ยนะคนรักเขา ส่วนคนชังเนี่ยมัน มันเป็นเสื่อจันทบูรที่ทอด้วยทอเต็มผืน ตื่นเต็มอิ่มไม่ใช่ นะครับ ก็ไม่ได้หรอกมองก็เรื่องขำๆแล้วกันนะครับใครเครียดเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องสู้กับเขาแบบจริงจัง นะฮะก็ต้องสู้คดีถ้าแพ้ขึ้นมาก็เหนื่อยเหมือนกันแต่คิดว่าไม่แพ้นะครับมั่นใจว่าไม่แพ้แน่นอน แล้วก็ฟ้องกลับแน่นอนผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบการขึ้นลงขึ้นศาลซึ่งผมคิดว่าคนทั่วไปก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าในกรณีเนี้ยเราก็ต้องเตรียมเตรียมเตรียมข้อมูลให้เต็มที่แล้วก็สู้ให้เต็มที่ครับ
อืม เริ่มเมื่อไหร่อ่ะพี่เอ
วันที่หนึ่งครับหนึ่งสิงหาเนี่ย
อืม
ไม่คือเราต้องชนะก่อน เราสู้ให้ชนะก่อนพอเราชนะแล้วเราฟ้องกลับ
อันนี้คดีไหนนะคะ
คดีเอ่อที่เขาฟ้องพวกผมที่ศาลสุราษฎร์นะครับ ศาลเยาวชนสุราษฎร์
อืมไม่ใช่มีพี่หนุ่มด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้ไม่มีฮะอันนี้จะเป็นพี่หนุ่มเนี่ยจะเป็นคดีที่ศาลจังหวัด นะครับคดีหมิ่นประมาทเอ้ยคดีให้อยากให้ลบโพสต์แล้วก็ผมเนี่ยเขาฟ้องผมเนี่ยเป็นคดีคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ของศาลเยาวชนนะครับ
อืมเอา ช่องทางไหนถึงมาฟ้องได้
ฮะ
หมายถึงว่าเขาอะเอาช่องทางไหนมาฟ้องพี่ได้
ก็ ที่เป็นตอนที่ผมไปกับพี่อนันต์ชัยเรื่องเกี่ยวกับเด็กออทิสติกอะครับ แต่เอาจริงๆนะผมแทบไม่ได้พูดเรื่องนั้นเลยนะฮะเพราะว่าผมก็เออนั่นอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะเล่นผมก็เล่นนะไม่เป็นปัญหาผมผมพร้อมอยู่แล้วสนุกอยู่แล้วครับสำหรับผมนี่มันเป็นเรื่องที่ ชิลๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับ
อืม วันที่หนึ่งสิงหาเขาเลื่อนอีกหรือเปล่าคะมีคนถาม
นั่นน่ะสิผมกังวลใจเหลือเกินเพราะซื้อตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว
มาอาจจะแกล้งพี่ก็ได้นะพี่อี้
ก็เป็นไปได้ครับ
เลื่อนตั๋วได้ไหม
ไม่น่าได้นะต้องเลื่อนก่อน ก็ไม่มีปัญหาครับคือถ้าโดนเอ่อเอ่อถ้าอะไรมาก็ต้องสู้กันไปตามกระบวนการนะฮะ
อืมอืม
โอเคงั้นเดี๋ยวมีอะไรถามอีกไหมครับเดี๋ยวผมอาจจะ
ได้
เตรียมตัว
ลงไลฟ์แล้วเหมือนกันพรุ่งนี้ตื่นตีห้าไปนครปฐม
ใช่สวดมนต์ ทำอะไรอ่ะ
น้องแฝดแข่งฟุตบอล
โอ้ดีใจด้วยครับขอให้ลูกๆชนะ
สาธุวันนี้ได้รองแชมป์มา แข่งที่เมืองทองค่ะ
โอ้ดีใจด้วยครับ ครับ
โอเคนะคะทุกคนสวัสดีนะคะ
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ
พี่อี้สวัสดีค่ะ พี่อี้มีแต่คนบ่นคิดถึงพี่
อ่าพรุ่งนี้ไปเที่ยวเที่ยว ผมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ Good night นะคะ
ครับสวัสดีครับมีความสุขมากนะครับ